ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีกรกฎน่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีกรกฎ ด้านการงาน ช่วงนี้การงานค่อนข้างโดดเด่น และมีโอกาสได้แสดงผลงานออกสู่สายตาคนอื่นค่ะ เป็นพวกงานครีเอทีฟ งานความคิดสร้างสรรค์ หรืองานที่เป็นพวกแฟชั่นต่างๆ แต่ให้ระวังความเป็นคนมีอีโก้สูงของตัวเองนะคะ เพราะบริวารและคนรอบข้างอาจจะมีบางคนที่ไม่ชื่นชมคุณค่ะ ด้านการเงิน ช่วงนี้ค่อนข้างวิตกกังวลเรื่องเงินที่คุณหมุนไม่ทัน และมีการเสียเงินไปกับการเดินทางบ่อยครั้งค่ะ มีการขอโชคลาภกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตามที่ต่างๆ แนะนำว่าช่วงนี้ให้ทำบุญบริจาคโลงศพนะคะ ด้านความรัก ช่วงนี้มีข่าวดีสำหรับคนโสดค่ะ ความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามา อาจจะถูกใจคุณไม่น้อยเลยค่ะ คุณจะเจอคนที่พราวเสน่ห์คุยเก่ง และเอาใจคุณเก่งทีเดียวค่ะ ส่วนใครที่คบอยู่ก็ราบรื่นดี และคุณมักมีการวางแผนออกทริปไปด้วยกันอยู่บ่อยครั้งค่ะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง สี่จี ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ สอบถามโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ หรือ add line id at PRvariety